ดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ได้ของมาก็เฮ็ดกินตั๋วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด มันบ่ได้ตัวใหญ่ กินตัวน้อยไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอ้ย ตัวใหญ่กินทีหลัง
ตัวใหญ่ไว้กินทีหลัง
เดือนตุลาได้กินแท้ นัดบอกเลย มันออกลูกก่อน
คันมันออกลูกมื้อใด ได้กินมื้อนั้นล่ะว่าซั่น ไอ้เซียนนั่น เหยื่อกบเหยื่ออึ่งเพิ่น
เดือนตุลาได้กินแท้เนี่ย คันสิ้นเดือนตุลาบ่ได้กินตัวใหญ่นี่ เสียหายกลมหนึ่งเลย
แน่นอนอีหลี เอา จั่งค่อยแล่มัน
ปลาอะไรอะ
ปลาชะโด
อุ้ย
เด็กน้อยแล่นเล่นแซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พุ่น ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม พ่อแม่พี่น้อง อ้ายกับน้องคู่กัน ผู้ใดหน้าตาดีกว่ากัน ก็สิสู้อ้ายบ่ได้แล้ว อ้ายได้เมียก่อนเนาะ
เอาแม่
เอาครับพ่อแม่พี่น้อง เอาได้ลูกปลามา โซ่เบิ่ง โซ่เบิ่ง ลูกปลามาสองตัว ตัวนี้ปลาคลองนี่ล่ะ ตัวนี้ปลาข้างบ้าน
ปลาอ่าง
ตัวนี้ปลาอ่าง โอ้ย มันลูกแม่เดียวกันนะโลด ทอกันเป๊ะ
กัน
เออ พี่ ให้พรานปลานิลน้อยเพิ่นจัดการ
เออ ตกลงกันแล้วเด้
คั่วเกล็ด
คนละครึ่งเลย
เออ
อ้วนกว่าห้ำดิ ขนาดคั่วจะสองมื้อสามมื้อเลย
แต่จะหลายมื้อแล้ว
แต่มันพุดพุด
มันพุดพุด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
แน่นอนอีหลีว่ะ เออ ฮู้จักหน้าที่อีหลีว่ะ โอเคเด้อ สวัสดีครับผมพี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า เอา ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เอา มื้อนี้ก็ฝนตกครับผม กินกลาง
สายฝน
กินกลางสายฝนเลยคุณ พรานปลานิลน้อย แหม หมุนอาญะเลย แซ่บบ่ขี้ดื้อ
แซ่บคัก
โอ้ย แซ่บคักว่าซั่น บ่ทันได้กินอยู่ แซ่บกันไปก่อนแล้วพุ้น
เป็น
หมุนเอเหลนอยู่เป็นอีหลีบ่ บักขี้ดื้อนี่แม่ โอ้ย เปิดฝาท้ายซะบ่ บ่ต้องเปิดดอก เอาจังซี่ละ ให้เพิ่นอยู่จังซั่นละ หมุนกันอยู่จังซี่ละ คือแมงกุดจี่นี่ เอาวาซาบิมาเบิ่งล่ะ อนาถาอีหลีพี่น้องเด้อ เอ้า คำแรกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อันนี้เลย เอาสดๆ เลย ขึ้นสมองพี่น้อง สิลดไฟก็บ่ได้ ใครโทรมาพี่เด้อ
ฮัลโหล
ทำได้ไหม
ไม่ได้ นี่ กินข้าว กินข้าวกับตาเชียน
กินข้าวกับตาเชียนนี่ กินหมู กินปลาจุ่ม กินปลาจุ่ม ให้แม่ดูหน่อยดิลูก
โอ้โห น่ากินจังเลย
กินปลาจุ่ม ปลาชะโดจุ่ม เจ้าประจำ เจ้าประจำเขาต้องมา ขาดเขาไม่ได้ กินจนอ้วนแล้ว ขนาดห้ามไว้ยังไม่ฟังอ่ะ ไอ้สายดัน เขาเรียกสายดัน
อร่อย อร่อยมากครับ
โอเค แค่นี้แหละ แม่อาบน้ำก่อน
ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย
กินตากสายฝนมันนี่
คนป่วยไอ้ฟื้นใหม่ เอาคักๆ โลด อ้ายกินสิได้มีแฮง
กินตากสายฝนมันนี่
เป็นหยังเป็นอีหยังบัดนี้ หมุนอุ้ยปุ้ยเลย ฝนตก บ่มีหม่องอยู่ เอารถเข้าบ้านก่อน บ่ได้นั่งกิน สบายแล้ว เอา สดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ หัวหน้า
จ้ะ ฮ้อนเด้อ
กินท่ามกลางสายฝนครับพี่น้อง บักคักเลย พี่ดื้อสวัสดีครับก่อน
ครับ
แซ่บบ่
อ้ายเพิ่นคนป่วย ฟื้นใหม่ เหล้าบ่ต้องเด้อ บ่ให้กินเด้อ ให้กินแค่ปลาจุ่มนี่ล่ะ กินคักๆ โลด สิได้มีแฮง กินนำกัน กินท่ามกลางสายฝนครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนะ แต่พื้นที่บ่อำนวยปานใด เออ ว่าซั่น ตักเอาเด้อ บ่ขี้ดื้อเด้อ
ลูกคนไทยไง เออ เออ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิบ่เชื่อ นี่ครับพี่น้อง ปลาจุ่มของแท้
สึนามิ
สึนามิ
โอ้ บ่ใส่วาซาบิจักหน่อยเนาะ น้ำจิ้มก็แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ปลา นี่ อาญะอยู่หลายหนึ่ง คนป่วย เอาคักๆ เลย คนป่วย คนป่วยฟื้นใหม่ เหล้าบ่ให้กินนะ เปลือง
ตาเซียน เบาอันนี้หน่อยได้ไหม
ทำไม
มันโดน
มันฟงใช่ไหม
ใช่
พอกันเด้อ พอเป็นอยู่เด้อ
นี่ผมเมืองพ่อ
พ่อมีคนมาเกี่ยงปีตายมัน
เอามือเข้าไปไม่ได้เลย โดนลูกถีบ มันกระเด็นใส่
มันเดือดเนาะ มันโมโหเนาะ เดี๋ยวลดไฟให้จักหน่อย
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
จักเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย
หายังเนี่ย โอ้ พอแล้ว
ถามพี่โน่ได้เด้อ เพิ่นยอมรับบ่ มีดที่ลงนะ
บีแตกยังบีแตก
เอากินผู้เดียวไม่มีดเนี่ย
แบ่งพี่มโนแน่
ยังมีนี่
อันนี้แบ่งหลานอยู่
บี บี
ไม่ได้กินใจ
ถ้าน้ำส้มแล้วแอบแล้ว โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ย
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อิหยัง
โอ้ อิหยังตัวยาบัด หลานเพิ่นว่าอันมันโปร่งใสว่าซั่น ตาก็เลยปิดมัน วาซาบิมาเนี่ยนะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าจังซั่นจังซี่ต่อ ผู้ใดว่าอันบ่นี่ก็ซ่าง บ่แซ่บก็ซ่าง เอาบีบใส่ให้แน่หัวหน้า
เนี่ย
มีตัวเปิดฝาอยู่ พุ่นๆ วางอยู่พุ่น โอ้ย อย่าใส่หลายแล้วหัวหน้า โอ้ย โพดโพ บัดนี้แล้วน้ำตาแตกซ่าเลยพี่น้อง
โอ้โห กล้าพูด
ลงตัว บ่คัก บักลงห้องกัน
เอาไปเป็นน้องครับ ครับ
ปลาจุ่มพี่น้อง ปลาจุ่ม ใส่น้ำโซดาด้วยครับเด้อ มันค่อยออกกรอบๆ มาขวัญมา กินปลาจุ่ม เอาพี่มาโน่ บริการน้องเนี่ย วาซาบิมา ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง
แซ่บคือเก่า
บ่ตายไผสิรถตำดอก เอา เอาครับพี่น้อง อยู่ เดี๋ยว
มันเป็นแบบใด ลอง
ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้
กินแล้ว อย่าย่านตาย
กินแล้วห้ามคึก
ของกิน
มันก็ตายเก่าแหละ
กินแล้วห้ามคึก คึกที่
ใส่อันนี้บ่
ขึ้นดัง
บ่เป็นหยัง ยังปล่อยมันเลย ของแท้ ของแท้ มันสิส่วง มันสิส่วงตัว
เออ เคยกินแล้วขึ้นสมองเลย
มีดมึง
ส่วงวะ ส่วงวะเลย
ผักกาดหมดยังอะ ตาวีครับ
ครับ
ผักกาดหมดยัง
ฮะ
ผักกาด
ผักกาดหมดแล้วลูก
เดี๋ยวสิว่าอันบ่ให้หลานกินมันสิบาป เอาให้หลานกินเนี่ย ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ ตาวันดียัง
ครับผม
ตามโนยัง
ตามโนสุดหล่อ
เออ ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
เออ
เอามีกินก่อนนะ
ไม่ใช่
นะครับผมพี่น้องมา
เฮ้ย แจ่วน้อย
โอ้ ยกหัวแล้ว
หัวแล้ว คนไหนกินหัว
หัวออกเลยเด้อครับเด้อ
หาโดด
เดี๋ยวมันเย็นก่อน
เย็นก่อน เย็น เย็นมันก็สิแซ่บเด้อ เอานอนไป
ได้กินหัว กูก็กินไต เอาไปเป็นแจ่วหน่อย
น้ำจิ้ม
เอาอยู่บ่แจ่วถั่วมันน่ะ
เอาเบิด
มีแจ่วถั่วอยู่ ถ้วยหนึ่งอยู่ เติมน้ำซุปใส่เนี่ย มันบ่ค่าเคลื่อน อยู่แล้วบ่พี่มโน
ฮะ
อยู่แล้วบ่
ไหน
เอาให้คักๆ เด้ เอาให้อิ่มๆ เด้
เดี๋ยว อันนี้มันรอบจักปีเนี่ย เพิ่นเอามากินรอบครึ่งปีแล้วไหม
เกือบปีแล้วเจ้าบ่ได้กิน กินตั้งแต่ผมตั้งแต่ใส่เบ็ดได้
บัว จะไปกินผัก
เนี่ยพี่น้อง
ไส้มันยังมีอยู่
ให้ตากินเถอะ
ฮะ
เด็กกินนะมันมึน
ฮะ มึนเหรอ
แต่เด็กพูด แย่งกินหมดแล้ว
เหลือไส้เหรอ
ของอร่อย
เอาพ่อแม่พี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง หัวหน้าวัน
สวัสดีครับ
ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับนี่พี่มโน
ครับ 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 ครับ
ครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า
คำสุดท้าย
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม
คำสุดท้าย
แซ่บๆ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม พรานจําเป็น กว่าสิหาได้หลายเดือนเติบอยู่ กว่าสิได้กิน คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ โอ้ย
ต้มดู
สิกินแล้ว สิกินต้มหัวได้บาดนี่ นี่พี่น้องเอ้ย
เปื่อยไหม
เปื่อยแล้ว บ่ฮ้อน
น้ำจิ้มเพิ่นว่าหน่อย เดี๋ยวสิไปเอาน้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งมาสู่เพิ่น ให้เพิ่นกินคักๆ โลดน้ำจิ้มถั่ว